สองไร่นี่ได้ขายทุกมื้อเลยแม่นบ่
ขายทุกมื้อ
หลังจากสิบเอ็ดเดือนผ่านมา
ก็ขายทุกมื้ออยู่
จ้าเฉลี่ยมื้อละเท่าใดเอ่ยนางเว้าให้พี่น้องเราฟังได้บ่
มันก็
ขั้นต่ำ
ขั้นต่ำก็อยู่สามร้อย
ขั้นต่ำก็อยู่สามร้อย
มื้อได้หลายก็ได้หลายอยู่สี่ห้าร้อยแปดร้อยพันก็ได้อยู่แล้วแต่
ได้ทุกมื้อแม่นบ่เอ่ยนางนี่
ได้ทุกมื้ออยู่
โอ้ย
จ้ะพี่น้อง คลิปนี้พาพี่น้องเรามาเบิ่งวิธีปลูกหวายหนามขาวจ้ะ พิกัดแปลงนี้ก็อยู่บ้านสุขวัฒนาจ้ะพี่น้อง ตำบลเก่าขาม อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลจ้ะ เพิ่นปลูกมาแล้วสองปีพี่น้อง อันนี้เพิ่นปลูกเพิ่มเพราะว่าบ่พอขายจ้ะ เดี๋ยวสิพาไปสอบถามเจ้าของแปลงเพิ่นว่าลงทุนต่อไร่หลายปานใดจ้ะพี่น้อง
เอ้ยนางสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ปลูกเพิ่มเติมเนาะเอ้ยนางเนาะ
ปลูกเพิ่ม
จ้ะพื้นที่ปลูกใหม่นี่หลายปานใดเอ่ย
ประมาณไร่กว่าๆนี่แหละ
ประมาณไร่กว่าๆเฮาเตรียมแปลงเตรียมดินจั่งใดก่อนเอ้ยนางในการปลูกหวายนี่
ไถพรวนดินอันเอารถมาปั่นดินนั่นแหละ
จ้ะไถแล้วก็ปั้นเนาะ
ปั่นให้ดินเสมอกัน
จ้ะ
เวลาสายน้ำเตรียมยังให้มันพร้อมนะเตรียมระบบน้ำให้มันพร้อม
จ้ะ เตรียมระบบน้ำให้มันพร้อมใส่เป็นสายน้ำหยดเบยนาง
สายน้ำหยด
หลุมละสามต้นเลยเบยนางนี่
หลุมละสามต้น
โอ้
ถ้าใส่หน่อยมันก็บ่แตกกอง่ายนะ
จ้ะปลูกเรียงแถวกันเลยเนาะ
เรียงแถวอาศัยว่าน้ำเวลามันหยดลงมันก็สิได้ทั่วถึง
บาดในหลุมนี่เฮาใส่อิหยัง
รองพื้นขี้ไก่
ขี้ไก่ประมาณเท่าใดจ้ะ
สักสามกำมือนี่ก็พอมั้ง
สามกำมือเนาะ
ไม่ต้องใส่หลายดอก
ขี้ไก่แกบ
ไก่ไก่ผสมเกียบนี่แหละ
จ้ะ
ต้นกล้าเอื้อยนางได้มาแต่ไสจ้ะนี่
จากสกลนครหมองเก่าเคยไปเอานั่นล่ะ
โอ้ต้นละจักบาทจ้ะเดี๋ยวนี้
มันบวกค่าจัดส่งแล้วมันก็สิตกอยู่สิบห้าบาทนี่
สิบห้าบาทต่อต้น
ต่อต้น
แสดงว่าหลุมหนึ่งนี่เฮาลงทุนไปสี่สิบห้าบาทต่อหลุม
ประมาณนั้น
บาทนี้ไร่หนึ่งสมมุติไร่หนึ่งเต็มเต็มเอ้ยนางประมาณจักต้น
ได้หนึ่ง พันต้น
พันต้นพันต้นปลูกหลุมละสามต้นเนาะ
แม่แต่สิตกอยู่ประมาณหมื่นห้าต้นทุน
ค่า
ต้นทุนค่าเบี้ย
ค่าเบี้ยประมาณหมื่นห้าต่อไร่
ต่อไร
ค่าสายน้ำเด็กเอ้ยนางค่าระบบน้ำ
สายน้ำ สายน้ำบดบ่หลายเลยบดม้วนเดียวนี่
ม้วนเดียว
เจ็ดร้อย
เจ็ดร้อยปลูกแล้วก็จังค่อยเปิดน้ำใส่แม่นบ่จ๊ะ
จะเปิดน้ำใส่เพราะว่าดินเมื่อคืนฝนตกแล้วมันก็ดินซุ่มแน่อยู่
อืม
ถ้าฝนบ่ตกก็หดน้ำก่อน
จ้ะ
หดน้ำให้ดินซุ่มก่อนจังปลูก
จ้ะ
พอดีฝนมันตกเมื่อคืน
ปลูกได้ทุกสภาพดินบ่เอ้ยนาง
ปลูกได้ทุกสภาพดิน
จ้า
ถ้ามีน้ำหดปลูกจั่งใดก็เป็นนะ
ที่ บ่เพิ่นเพิ่นเพิ่นมักน้ำบ่จ้ะอันนี้
มักซุ่ม
มักชุ่ม
มักซุ่ม
เราปลูกใหม่ใหม่นี่จักมื้อเรารดน้ำเทื่อหนึ่งเอ้ยนางรดทุกมื้อบ่
ก็เว้นมื้อก็ได้
เว้นมื้อก็ได้ เปิดประมาณจักนาทีจ้ะ
โดนอยู่เด้สองสามชั่วโมงพุ่นติเพราะมันเป็นน้ำหยดเนาะ
บ่
มันก็หยดไปเรื่อยๆแต่ว่ามันซุ่ม
กะว่ามันชุ่มเนาะ เปิดไว้ประมาณสามชั่วโมงพี่น้อง เฉลี่ยทุลงทุนต่อไร่เอ้ยนางเว้าให้พี่น้องเราฟังแหน่
เฉลี่ยต่อไร่ก็
เทิงค่าต้นพันธุ์ค่าระบบน้ำค่าขี้ไก่
คิดไปหมื่นหกไป
เริ่มเริ่มเริ่มต้น
เออ
หมื่นหก
หมื่นหก
แต่ว่าเราต้องมีน้ำบาดาลไว้ก่อนเนาะ
มีน้ำบาดาลไว้ก่อน
จ้ะ
พอต้นทุนอันต้นกล้ากับสายน้ำนี่แหละ
จ้ะ
ตีไปหมื่นหกโหลดต่อไร่
ตีตีไปหมื่นหกต่อไร่ บาดนี้เผื่อมีพี่น้องเราสนใจอยากได้ต้นพันธุ์เด้อนางเฮ็ดจั่งใด
จะติดต่อให้ได้
จ้ะ ขอเบอร์โทรเอื้อยนางแหน่จ้ะ
เบอร์โทรก็ศูนย์เก้าสาม
จ้ะ
ศูนย์แปดเจ็ด
จ้ะ
สามเก้าสองเก้า
เบอร์เอื้อยนางเองแม่นบ่
แม่น
จ้ะ
ห่างกันจักหน่อยมันจังเวลามันใหญ่ขึ้นจังบ่แออัด
โอ้ นี่ระยะห่างต่อต้นต่อแถวเท่าใดเอื้อยนางนี่
สองเมตรเด้อนี่
สองเมตร
แม่น
สองคูณสองเลยบ่
สองคูณสองห้าสิบ
สองเมตรคูณสองเมตรห้าสิบ เวลาเพิ่นใหญ่ขึ้นเพิ่นก็สิหนาแน่นแรงเด้เนาะบัดนี้เนาะ
หนาแน่นแห้งให้หมดตัวเก่านะ
จ้ะ
ตัวเก่านั่น ปลูกติดกันโพด ต้นกล้านะเอาติดกันแห้งนะตัวก่อนเพราะว่าบ่ก็บ่ทันหูเนาะ
จ้ะ
บ่ทันหูวิธีปลูก
เอาเวลาปลูกนี่เอาจุ่มกันเลยบ่เอื้อยนาง
ตอนแรกเอาจุ่มกันบ่หูจัก้
โอ บ่รู้จัก
บัดนี้พอมันใหญ่ขึ้นมันแน่นแห้งมันเฮาก็เลยสิยับออกห่างๆแน่นะ
จ้ะ ยับยับยับออกส่ำนี้เนาะ
แม่น
ประมาณคืบหนึ่งคืบมือหนึ่ง
ถ้าห่างได้เป็นฟุตแฮ่งดีเด้อ
บ่
ห่างได้ฟุตหนึ่งยิ่งดีแฮง
หน่อมันสิแตกดีแม่นบ่เอื้อยนาง
อือเวลามันใหญ่สิมันจั่งบ่แออัดกันจั่งบ่แน่นแฮง
จ้ะ
เพราะว่ามันเป็นพืชธรรมชาติมันก็บ่ค่อยมีอะไร ถ้ามันมีรสขมแมลงก็สิบ่ค่อยรบกวนปานใด
โอ้ มันมีรสขม แมลงก็บ่รบกวนปานใด ขาย
ว่าคนบ่ค่อยเฮ็ด
จ้ะ
เขาว่ามันหนามหลายเขาบ่ค่อยเฮ็ดเขาว่าเฮ็ดยากแต่ว่าหั้นตลาดต้องการหลาย
อืม จ้ะ เราปลูกโดนปานใดเอื้อยนาง เราจั่งได้เก็บผลผลิตจ้ะ
สิบเอ็ดเดือนก็ได้ตัดได้ล่ะคันคือตัวปลูกก่อนน่ะ
บ่
สิบเอ็ดเดือนได้ตัด
ต้องดูแลเพิ่นทุกมื้อบ่เอื้อยนาง
ก็รดแต่น้ำเท่านั้นล่ะก็บ่ได้เฮ็ดอิหยังมากมายดอก
จ้ะ
รดแต่น้ำ ปลูกแล้วก็ปลูกถิ้มไว้จั่งซี้แหละแล้วก็รดแต่น้ำเท่านั้นแหละ
รดน้ำก็คือเปิด เปิดน้ำให้เอาเนาะ
เปิดน้ำเปิดน้ำคือภาษาน้ำหยดเราก็บ่ได้ยากดอก
ค่ะ
เปิดน้ำขึ้นถังแล้วก็ปล่อยลง
อืม ใช้เป็นน้ำ
น้ำบาดาล
น้ำบาดาล ใช้โซลาร์เซลล์บ่เอ่ยนาง
แม่นโซลาร์เซลล์
เป็นแผงโซลาร์เซลล์เพิ่น พื้นที่ที่เพาะปลูกนี่รวมตัวเก่าตัวใหม่นี่จักไร่นาง
ประมาณสามไร่กว่านี่ล่ะ
สามไร่กว่าเนาะ
ตัวเก่ามันก็สอง
ตัวเก่าสอง
ตัวใหม่เออตัวใหม่ก็สิไร่กว่านี่
น้ำเราพอใช้อยู่แม่นบ่เอ่ยนาง
พอใช้อยู่ได้ล่ะหลายอยู่
จ้ะ ค่าเจาะบาดาลนี่ประมาณเท่าใดเอ่ยนางจำได้บ่
ค่าเจาะบาดาลอยู่สองหมื่น
สองหมื่นค่าโซลาร์เซลล์เด้
ค่าโซลาร์เซลล์นั่นสองหมื่นเก้า
จ้ะ ค่าแท็งก์นำเอ่ยนาง
ค่าถ้าแท่งก็หมื่นกว่าบาท
หมื่นกว่าบาท
เฉลี่ยแล้วระบบน้ำก็ตกอยู่เจ็ดหมื่นกว่านะ
เจ็ดหมื่นกว่า
ระบบน้ำเจ็ดหมื่นกว่า
ในการลงทุนเฮ็ดสวนหวายเนาะ
แม่น
ถือว่าลงทุนหลายอยู่เนาะเอ่ยนางเนาะ
หลาย
จ้ะ
ถือว่าลงทุนหลายอยู่
บาดนี้เราสิได้เก็บเกี่ยวไปโดนปานใดเอ่ยนาง
เก็บเกี่ยวไปเรื่อยๆบ่มีมื้อเบิด
บ่มีมื้อเบิด
อืมมันต่อออกงอกออกลูกไปเรื่อยๆนะเราตัดออกมันก็ปลงใหม่
จ้ะ ตัวที่ปลูกก่อนสองไร่นี่ รายได้เป็นจั่งใดแหน่เอ่ยนาง พออยู่ได้บ่จ้ะ
รายได้ก็พออยู่ได้
จ้ะ
เงินน่ะมันเป็นเงินรายวันให้เป็นเงินก้อนก็บ่แม่นเงินรายวันเพียงแต่เราได้ทุกมื้อ
อืม ค่ะ
ถ้าเฉลี่ยเป็นเดือนเป็นปีจั่งซี้จั่งสิเห็นเงินก็ได้หลายกว่าปลูกมันอยู่
ค่ะ
ตลาดก็ต้องการหลาย
โอ้ แต่ว่าเรื่องตลาดนี่ง่ายแรงแม่นบ่เอ่ยนาง
ง่ายแรงง่ายแรงมีแต่บ่พอเขา
จ้ะ สองไร่นี่ได้ขายทุกมื้อเลยแม่นบ่
ขายทุกมื้อ
หลังจากสิบเอ็ดเดือนผ่านมา
ก็ขายทุกมื้ออยู่
จ้ะ เฉลี่ยมื้อละเท่าใดเอ่ยนาง เว้าให้พี่น้องเราฟังได้บ่
มันก็
ขั้นต่ำ
ขั้นต่ำก็อยู่สามร้อย
ขั้นต่ำก็อยู่สามร้อย
มื้อได้หลายก็ได้หลายอยู่สี่ห้าร้อยแปดร้อยพันก็ได้อยู่แล้วแต่
ได้ทุกมื้อแม่นบ่เอ่ยนางนี่
ได้ทุกมื้ออยู่
โอ้ย มื้อเช้านี้ตัด ตัดไปขายแล้วบ่จ้ะนี่ก่อนสิปลูก
ตัดแล้ว มื้อเช้าตัดสามร้อย
ตัดสามร้อย
แต่เขาก็สั่งหลายอยู่หั้นบ่ได้ตัดว่ามื้อนี้สิปลูกหวายนะก็เลยบ่ตัด
ค่ะ
ว่าบ่ว่าง
อ๋อ
ไร่อั่นคันเฉลี่ยปีหนึ่งก็สิตกอยู่แสนพู้นล่ะ
รายได้เนาะ
รายได้ใครสนใจอยากปลูกก็ทักเข้ามาเบี้ยก็มีให้
ค่ะ
เบี้ยติดต่อให้ได้มีหลาย
ติดต่อให้ได้เนาะ
ติดต่อให้ได้น้องเขาก็กล้าอยู่ทางพู้นล่ะสกลนครพู้นล่ะบ่ได้กล้าเองดอกเบี้ยนั่น
จ้า
น้องอยู่ทางพู้น
มี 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 LINE นำบ่ LINE ก็เบอร์นี้แม่นบ่เอ่ยนาง
ไลน์ก็เบอร์นี่ล่ะ
จ้า add LINE เลามาก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ ก่อนสิได้ผลผลิตนี่ ในร่องเอื้อยนางได้ปลูกหยังบ่จ้ะ
ปลูกอยู่ปลูกเสริมคือกัน
ปลูกสวนคือกัน
ปลูกข้าวโพดปลูกบักพริกนี่แหละกันนี่ก็คิดว่าสิปลูกสิลงบวบลงหยังอยู่หลายอย่างอยู่
บ่
ซ้ำหวายใหญ่
จ้า
ปลูกข้าวโพดข้าวเหนียวปลูกหยังนี่ล่ะ
อืม เอาอยากให้เอื้อยนางแนะนำพี่น้องเราแหน่จ้ะว่าน่าปลูกบ่สำหรับ อั่น หวายหนามขาวนี่จ้ะ
ถ้าผู้ใดสนใจก็ปลูกได้
จ้า
สำหรับคนแบบว่าคนขี้คร้านว่าซั่นซะบ่ต้องดูแรง
เอ้า แม่นบ่เอื้อยนาง
คนขี้คร้านก็ปลูกได้ เพราะว่ามันบ่ได้มาหยิบหญ้าหยิบหยังอยู่เบิดมื้อบ่ได้ถอนหญ้าอยู่เบิดมื้อคือเฮ็ดสวนแนวอื่นน่ะนะ
ค่ะ
ถ้าเฮ็ดสวนแนวอื่นมันก็ต้องดูแลแบบคักเพราะว่าเราต้องรกหญ้าให้มันเนาะ
ค่ะ
หวายนี่ปลูกถิ้มไว้แล้วก็แล้วก็ เราสิเฮ็ดเป็นช่วงเป็นเวลานะมันบ่ได้เฮ็ดตลอด
จ้า
คนขี้คร้านนอนเว้นอยู่ก็เฮ็ดได้
โอ้ นอนวันก็เฮ็ดก็มีรายได้
<laughs> มีรายได้
ตัดขายก็เฉพาะแต่ยามเช้าเนาะ
แม่นตัดแต่ยามเช้าเช้าเดียว
ค่ะ ไปส่งเพิ่น
ไปส่งเพิ่นอยู่
ค่ะ
ลางเทื่อเพิ่นก็มาเอาเองแล้วแต่
นำหมู่บ้านเนาะ
นำบ้านเรา
เฉพาะนำหมู่บ้านเด้อพี่น้องก็บ่พอขายแล้ว
ลางคนก็ออกมาเอาเองลางคนเราก็ไปส่งเพิ่น
ค่ะ เรื่องการตลาดนี่บ่ยากพี่น้อง แต่ว่าพี่น้องเราก็ศึกษาก่อนเด้อจ้า ทางใดเพิ่นมักกินก็จั่งค่อยปลูกเด้อ คิดว่ามักกินเบิดนั่นล่ะเนาะเอื้อยนางเนาะ
แม่นอยู่สำหรับบ้านเราก็ว่ามันมักอยู่เดะ
ค่ะ
มักแทบทุกคนอยู่
จ้ะ
ส่วนน้อยละคนสิกินบ่เป็นน่ะ
ค่ะ
หวายต้นหวายอันพันธุ์หนามขาวมันสิบ่ค่อยขมแรงเด้อขมค่อยๆมันสิแซ่บ
อืม สิ สิเอาไปแกงเลยแม่นบ่ได้ต้มก่อนบ่
แกงเลยบ่บ่บ่ได้ต้มเด้อแกงเลยหวายตัวนี้
จ้า
มันสิบ่ค่อยขมปานใด
สิพอดีเนาะ
พอดีกิน
อืม บ่คือหวายป่าแม่นบ่เอื้อยนางหวายป่า
บ่บ่มันบ่มันบ่ขมคือหวายป่าเดะ
ค่ะ
ขมน้อยๆ
จ้ะ แกงใส่เห็ดเด้อพี่น้องแซ่บคักเดะนี่
แกงสดๆเลยหวายนี่บ่ต้องต้ม
โอ้ ปอกออกแล้วก็
ปอก
แกงเลย
แม่นปอกออกแกงได้เลย
พืชอีกอย่างหนึ่งที่น่าปลูกพี่น้อง พามาเบิ่งเพื่อเป็นแนวทางเด้อจ้ะเด้อ อั่น การลงทุน เฮ็ดเกษตรทุกอย่างก็มีความเสี่ยงเนาะเอื้อยนางเนาะ ก็ศึกษาก่อนดีดีพี่น้องจั่งค่อยลงทุนจ้ะ
อืม ศึกษาก่อน
ก็รายได้ก็ถือว่าพออยู่ได้ คือว่ามันได้กินไป
พอได้เลี้ยงชีพนี่แหละพอได้
ยาวยาวเนาะเอื้อยนาง
กินไปง่ายๆพอได้เลี้ยงชีพเจ้าของ
ค่ะ แม่น พอได้เลี้ยงชีพ ไคกว่าเราปลูกมันซ้ำพื้นที่เก่า
แม่นปลูกมัน
คันมันเน่าก็คือหลุบไปเลยแม่นบ่เอื้อยนาง
แม่นคือคือปีนี้เน่าติมันปีนี้เน่าบ่ได้เด้
จ้ะ ค่ะ
จังว่าได้เอาออกเร็วนี่มันเน่าต้นก็ตายเพลี้ยลง
ค่ะ
ปลูกพืชตัวนี้มันแบบมันถาวรนำนะ
ค่ะ
ลงทุนเทื่อเดียว
ลงทุนเทื่อเดียว กินไปยาวยาว
กินไปยาวๆเลย
สามสิบสี่สิบปีบ่เอื้อยนางกะว่า
พุ่นละพุ่นละ
พู้นล่ะเนาะ
<laughs>
จนกว่าสิบ่มีแรงตัดแม่นบ่
ก็สิบ่มีแรงตัดพุ่นละ
<laughs> ก็ขอบคุณเอื้อยนางหลายๆเด้อจ้ะ คลิปนี้ที่ให้ความรู้เด้อ
จ้า
จ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีค่ะเอื้อยนาง
จ้าสวัสดีจ้า
ค่ะ